ครั้งแรกพี่ทำ
นี่มันทิ้งเต็มสองตัวนึง นั่งข้างๆเหมือนในป่าก็ไม่เห็น หนูเอาลงใหม่เลยลูกต้นของพอจะพอตายต้น ก็ลงเลยก็ได้จ้ะ
มาแล้ว
อืม เราแสดงว่ามันสิมันสิลดมือแล้วแม่นแล้ว ลุกแล้ว
เฮาอยากกินผักหยังเฮาอยากใส่หยังเฮาใส่ตามใจชอบนะจ๊ะจิ้มจุ่มปลา นิ่นของเฮาใส่วุ้นเส้นใส่หยังเฮาก็ใส่ได้ ครั้งแรกของสาวอือกับบ่าวเล็กแซ่บค่ะ
ที่กินได้อยู่ปลา
อืม
บ่ให้บ่
ตึก มึงเจ้าของบ่กิน แต่เศร้าแล้วบ่กินแล้วก็แล้ว เศร้าแล้วเศร้าสนใจแล้ว อืมหมอวันนี้แกงเลย
ไปโทรศัพท์มาลูก นี่หน่อยก็ได้ อุ้ยมันจะหลุดแล้ว
แกงใหม่บ่
เออเดี๋ยวพอแกงเอาก็ได้ เดี๋ยวพอแกงเอามันลวงแล้ว
อืม
เมนูจิ้มจุ่มปลานิลครับมันนี้ จิ้มจุ่มปลานิล เขาจะเอาแช่ไว้จักหน่อยนะครับเพื่อให้สุก หม้อเดือดๆนี่ตัวเขาสไลด์ไว้ ตัวเขาสไลด์ไว้ สวยงามอาจจะเลี่ยงบ่สวยนะครับพี่ ส่วนต้มอยู่ตรงพี่ มาซอยเอาเองนะครับผมมาซอยเอาเองให้เพิ่น เล่มาให้ จิ้มจุ่มปลานิลเฮามานี่สองตัว ตัวนี้ลวกไว้แล้วมาเบิ่งตัวแกงใช่ละ อ้าว สวยงามนะครับผม เป็นน้ำจิ้มทำเองนะครับนี่น้ำจิ้มทำเอง จังสีเลยนะครับ อืม สุดยอด ซุปดีขนาดเลย เนี่ยเนาะ สุดยอดครับผม ผักเออพอแล้ว พอแล้ว มากินมัน เออบ๊ายบายครับ โอ้ย